เรื่องที่ดินนะครับถ้าใครทำไม่ดีพระแม่ธรณีจะสาปแช่งเอาที่ดินซึ่งเป็นที่ธรณีสงฆ์800 กว่าไร่ปัจจุบันนี้ได้ออกโฉนดเรียบร้อยคือสนามกอล์ฟอันพายเหตุที่ต้องพูดเรื่องนี้เพราะสนามกอล์ฟอันพายเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอำนาจในรัฐบาลขณะนี้หลายคนที่ธรณีสงฆ์กลายเป็นที่ส่วนบุคคลจนกระทั่งอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคือยงยุทธวิชัยดิษฐเป็นอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนในคาถาของนายใหญ่อีกคนที่เดินเข้าสู่เรือนจำบั้นปลายชีวิตปิดฉากทางการเมืองเป็นที่เรียบร้อยจะอ่านคำสั่งศาลให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าเหตุใดยงยุทธวิชัยดิษฐคนสนิทนายใหญ่อดีตหัวหน้าเพื่อไทยต้องติดคุกด้วยที่ดินแปลงนี้ส่วนนายเสนาะเทียนทองต้นเหตุของเรื่องเช่นกันเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ปรากฏว่าคดีหมดอายุความแต่ลูกชายของเสนาะเทียนทองเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในขณะนี้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายเป็นฉากๆ ศาลชี้ คำสั่งอธิบดีกรมที่ดิน เป็นคำสั่งที่ถูกต้อง ก็คือว่ายงยุทธวิชัยดิษฐ ตอนที่รักษาการทำหน้าที่แทนปลัดกระทรวงมหาดไทยไปเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินซึ่งให้เพิกถอนโฉนดที่ดิน เขาอันพาย ประธานโทษสนามกอล์ฟอันพาย อธิบดีมีความเห็นว่าการออกโฉนดมิชอบเป็นที่ธรณีสงฆ์ แต่ยงยุทธวิชัยดิษฐ ใช้อำนาจหน้าที่ ด้วยการชี้นำของใครก็ไม่ทราบ ไปยกเลิกคำสั่ง ของอธิบดีกรมที่ดิน ศาลชี้คำสั่งอธิบดีกรมที่ดินเป็นคำสั่งที่ถูกต้องการที่จำเลยก็คือยงยุทธวิชัยดิษฐ พิจารณาอุทธรณ์ และมีคำสั่งให้เพิกถอน คำสั่งอธิบดีกรมที่ดิน โดยจงใจละเลย ข้อเท็จจริง ต่างๆข้างต้น ทั้งยังจงใจตีความ และใช้กฎหมายให้ผิดเพี้ยน ไปจากความเห็นชอบของคณะกรรมการกฤษฎีกา ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมติครม.เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2482 ที่ ให้กระทรวง ถือปฏิบัติตามความเห็นชอบของคณะกรรมการกฤษฎีกา คำสั่งของจำเลยคือยงยุทธวิชัยดิษฐ จึงเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบ ถือเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ โดยมิชอบด้วยกฎหมาย แก่ผู้อื่น และก่อให้เกิดความเสียหายแก่วัดธรรมิการาม ธรรมิกาวิหาร วัดธรรมิกาวิหารขอโทษ ทั้งจำเลย ยังทำลายศรัทธา ของผู้เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา จำคุก2 ปี ไม่รอลงอาญา พูดง่ายๆว่ายงยุทธวิชัยดิษฐไปเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินที่สั่งให้เพิกถอนสนามกอล์ฟอันพายนี่เพราะได้เอกสารสิทธิ์มาโดยมิชอบ ศาลจึงสั่งจำคุก2 ปี เรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ จะเล่าว่าพี่น้องประชาชนฟังได้รับทราบ วันที่ 20 พฤษภาคม 2512 นางเนื่อมคุณแม่เนื่อม ชำนาญชาติศักดา ได้บริจาคที่ดิน จำนวน 924 ไร่ 2 งาน 75 ตารางวา อุทิศที่ดินเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีให้กับวัดธรรมิการามวิหารซึ่งตั้งอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2533 ที่ดินซึ่งเป็นที่ธรณีสงฆ์ ถูกขายและโอนให้กับ บริษัทอัมพาย เรียนเอสเตท และบริษัทอัมพายแอนด์สปอร์ตคลับ ในราคา 130 ล้านบาท ขณะนั้น ผู้ถือหุ้น คือนางอุไรวรรณเทียนทอง เป็นภรรยาของนายสนอเทียนทอง ขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ถ้าจำไม่ผิด นายชูชีพหานสวัสดิ์ขออภัยที่เอ่ยนามเอามาจากข่าว ขณะนั้นนายสนอเทียนทอง เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดูแลกรมที่ดิน จากที่ว่างเปล่า นะครับตอนเขาให้เป็นที่ว่างเปล่า แต่ตอนหลังก็แปลเป็นสนามกอล์ฟ ปีพ.ศ. 2540 ขายให้คุณหญิงพจมาน ภริยานายกทักษิณชินวัตร ในขณะนั้น ราคา500 ล้าน 5 ปีต่อมา จากนั้นนายยงยุทธวิชัยดิษฐ รองปลัดกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น รักษาราชการแทนปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้ออกคำสั่งเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดิน ที่ให้ยกเลิกโฉนดที่ดิน จากนั้นนายยงยุทธวิชัยดิษฐ ถูกเลือกให้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย หัวหน้าพรรคเพื่อไทย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตามลำดับ เหมือนกับจะได้ความดีความชอบ เรื่องยังไม่จบ วันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2555 ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.พิจารณาข้อกล่าวหา นายยงยุทธ วิชัยดิษฐ กรณีเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดิน ให้ยกเลิกโฉนดที่ดินสนามกอล์ฟอันพาย ซึ่งการจดทะเบียนในนามสนามกอล์ฟอันพาย ที่แบ่งแยกออกมาจากโฉนดอื่นเลขที่ 20 และเลขที่ 1446 อำเภอคลองหลวงปทุมธานี อันเป็นการ โอนที่ดินธรณีสงฆ์โดยมิชอบ นี่คำสั่งปปช.ปปช.เสียงข้างมาก มีมติ6-3 ชี้มูลความผิดวินัยร้ายแรง ฐานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้น การปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญา ม.157 พี่น้องคงทราบนะครับ เรื่องมันเป็นมาอย่างนี้ส่วนนายสนอเทียนทองต้นเหตุของเรื่องเนี่ย หมดอายุความ ที่ต้องมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า เรื่องนี้ สมัยที่ประชาธิปัตย์ เป็นฝ่ายค้าน เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยภายใต้รัฐบาลไทยรักไทยโดยนายกทักษิณเป็นนายกในขณะนั้น แต่ก็เงียบ จนกระทั่งมาถึงนายวินัยประธานโทษนายถาวรเสนเนียม เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดูแลกรมที่ดิน ก็ได้รื้อฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมา สั่งเพิกถอน โฉนดที่ดินเช่นเคยแต่ก็ยังไม่คืบหน้า จนกระทั่งมาถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงในการควบคุมกรมที่ดิน ก็ไม่ได้ทำอะไร ไล่ล่าทักษิณยิ่งลักษณ์อย่างมากมาย แต่ไม่กล้าชี้เป็นชี้ตาย กับสนามกอล์ฟอันพาย จนคาราคาซังมาจนถึงบัดนี้ จนถึงรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูล เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเศรษฐาเป็นนายก นายชาดาชัยเศรษฐ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยดูแลกรมที่ดิน ก็ยังไม่เคยเช็คบิลเรื่องนี้ อย่างที่ผมพูดเมื่อคืนนั้น ถ้าเขาเล่น กันจริงจัง เอาไว้พังกันสักข้าง เรื่องนี้ได้ย่างนายใหญ่อย่างแน่นอน ปัจจุบันนี้ สนามกอล์ฟอันพาย ก็ยังถือหุ้นส่วนใหญ่ โดยตระกูลชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอุ๊งอิ๊ง ก็ถือหุ้นอยู่ด้วยกว่า 33% ว่า 30% ขออภัยถ้าผิดพลาด ดังนั้น มรดกบาปอันนี้ ก็ยังเป็นที่ตามหลอกหลอน เป็นผีตามหลอกหลอน ตระกูลชินวัตรต่อไป และ ที่น่ามีข้อมูลอันเชื่อได้ว่า ตระกูลเทียนทอง และตระกูลชินวัตร มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่ดินวัด จริงหรือไม่ พิสูจน์ได้ก็คือว่า ลูกชายสนอเทียนทอง ถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดต้องขออภัย ปัจจุบันนี้เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทย เลขาธิการพรรคเพื่อไทยลูกชายสนอเทียนทอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับสนามกอล์ฟอันพาย ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าพรรคเพื่อไทย หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอุ๊งอิ๊ง ไม่คลี่คลายเรื่องนี้ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าการไปถือครองมรดก ซึ่งเป็นของพระพุทธศาสนา เขาบริจาคมาเป็นที่ธรณีสงฆ์ ถ้ายังไม่รีบคายออกมา เรื่องนี้จะเป็นจุดตาย ไม่ใช่จุดขาย จะเป็นจุดตาย และก็จะพาตระกูลนายใหญ่พรรคเพื่อไทย ล้มละลายทางการเมือง อย่างแน่นอนปิดไม่มิด ยังไงวันหนึ่งมันก็จะต้องถึงจุดวิกฤต มีความผิดอย่างแน่นอน และผมมั่นใจเหลือเกินว่า ร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุง มีข้อมูลเรื่องนี้และอีกหลายเรื่อง ไว้ในมือ อย่างมากมาย พร้อมที่จะกระชากลากไส้ นายใหญ่ และคนเกี่ยวข้องกับที่ดินแปลงนี้เกือบพันไร่ ให้ตายสนิทปิดบัญชีทางการเมือง ผมฝากเรื่องนี้ไว้กับท่านด็อกเตอร์ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงและลุงป้อม เอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด เพื่อหยุดยั้งตระกูลชิน อย่าให้ แผ่อิทธิพลทางการเมือง อีกต่อไป เพราะอายุป่านนี้ ยังไม่ได้คิดทำดี ผมจะเสนอแนะให้ วิธีออกของตระกูลชิน นายใหญ่ขี่เครื่องบินคันหนึ่งลำละประมาณ 2,000 กว่าล้าน เครื่องบินส่วนตัว 2,000 กว่าล้าน สนามกอล์ฟอันพาย ราคาไม่ถึงพันล้าน เพราะฉะนั้น ไอ้สมบัติที่มีเป็นหมื่นล้านแสนล้าน สมควรจะจัดการ เอามาไถ่ถอน มรดกบาปอันนี้ ด้วยการยกที่ดิน เลิกหุ้นส่วนในสนามกอล์ฟอันพาย รีบคลายออกมาจากกองมรดกบาป แล้วจะไม่ถูกสาปแช่ง เตือนด้วยความหวังดี มีสมบัติอย่างมากมาย อย่ามาตายเพราะที่ดินวัด โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ